สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องยามเช้านะครับ วันนี้มาพบกับนะพยารุ่นนาคปรกนะครับนะวัดจัดสร้างรุ่นมหาละรวยนะครับนะรุ่นมหารวยนะครับนะฮะวัดจัดสร้างนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดมาเกเปะนะฮะ นะฮะหลวงปู่มหาศิลาของเรานะครับ และเกจิอีกมากมายครับที่ร่วมพุทธาภิเษกนะ เกจิคณาจารย์ชื่อดังครับนะอย่างเช่นนะฮะปู่อุดมทรัพย์ครับ พระครูสุริยันครับ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับ หลวงปู่แก้วครับ พระอาจารย์เด่นดวงนะครับ และอีกมากมายพี่นะครับนะอีกมากมายหลายเกจิคณาจารย์เลยนะครับนะที่ร่วมพุทธาภิเษกในพิธีใหญ่นี้ครับ อนาคตผมเชื่อได้ว่านะฮะมีออกเก๊ออกมาแน่นอนนะพี่นะแต่ตอนนี้พี่นะเก็บได้รีบเก็บนะครับ ราคายังพอได้นะครับนะยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับเพจผมนะครับ ถ้าเพจอื่นผมไม่แน่ใจนะพี่นะครับนะแต่ถามว่าเนื้อเงินราคาเท่าไหร่เนื้อเงินเป็นเป็นหลักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะพี่นะครับ แต่เพจเราแบ่งปันอยู่ที่สามสี่พันนะพี่นะยังแบ่งปันพี่น้องกันอยู่นะครับลุ้นตอนนี้เหลืออีกประมาณยี่สิบกว่าลุ้นนะครับนะเหลือแค่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าลุ้นนะพี่นะฮะ นี่ฮะ ลุ้นละหกร้อยบาทนะพี่นะฮะลุ้นตั้งแต่ยันเนื้อเงินนะครับนะเนื้อเงิน สองเค สามเค ไทเทนะฮะทองทิพย์ทองแดงนะฮะเนื้อสัตตะนะครับนวะนี่ฮะชุบเงินชุบทองชุบนาคชุบพิงโกนะครับแล้วก็เป็นมีเหรียญหล่อล็อกเก็ตอ่าไม้มงคลโหอีกมากมายหลายรายการเลยพี่นะให้พี่น้องได้เอาไปลุ้นกันนะพี่นะลุ้นแบบนี้นะพี่นะคือแกะซีนอย่างเงี้ยพี่นะครับ นี่ฮะวันนี้เราจะมาแกะซีนให้ดูพี่นะประมาณสิบสององค์นะครับนะแล้วก็มีรายการเพิ่มเติมนะฮะหลังจากแกะซีนแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุ้นองค์ที่หนึ่งกันเลยพี่นะแต่พี่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับพี่นะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะครับนะเดี๋ยวมาองค์ที่หนึ่งกันเลยพี่นะ นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับขออนุญาตแกะนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนะมาแกะพร้อมๆกันเลยพี่นะครับเปิดออกมานะครับนะเป็นหมายเลขหกสิบ เอ็ดนะครับเป็นหมายเลขหกสิบเอ็ดครับโอ้โหสวยอย่างนี้เลยพี่นะครับสวยอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะหมายเลขหกสิบเอ็ดนะผมขอดูรายการสักครู่นะครับพี่นะผมขอดูรายการสักครู่นะครับ หมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับเป็น ทองทิพย์ซาตินพี่ตอกโค้ดรวมนะครับหน้ากากทองแดงชนวนพี่โอ้โห ยังสวยพี่นะฮะยังสวยเลยครับ เป็นโค้ดรวมพี่นะองค์นี้ผมขอหกร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะเลข code number หนึ่งห้าสามครับ เลข code number หนึ่งห้าสามนะครับพี่นะฮะโอ้โหสวยอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะ นะครับเลข code number หนึ่งห้าสามพี่นะครับเป็นต่อโค้ดรวมพี่นะโค้ดคลาสสิกเลยพี่นะฮะองค์นี้หกร้อยบาทพี่นะครับหกร้อยบาทนะครับนะองค์ที่หนึ่งหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับนะต่อมาองค์ที่สองนะครับ นะฮะองค์ที่สองมาแกะกันต่อเลยครับพี่นะฮะ มามาโชว์ความสวยองค์ที่สองกันครับ องค์ที่สองนะครับ โอ้โหองค์ที่สองก็สวยพี่นะครับองค์ที่สองได้สวยเลยนะครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดสี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อมหาชนวนวัดอ่าเนื้อมหาชนวนมวลสารวัดโพธิ์ศรีลงยาธงชาติหลังธงชาติหน้ากากชุบทองหน้ากาก หลังชุบทองพี่โอ้โห รายการนี้ลงยาเต็มระบบพี่ รายการนี้ลงยาหน้าหลังเต็มระบบเลยครับ นะผมขอเจ็ดร้อยแล้วกันนะพี่นะองค์เลนะพี่ นะฮะองค์เลนะเลขโค้ดเบอร์แปดสองพี่ลงยาหน้าหลังเต็มสูบเลยนะฮะคุยพื้นหน้าหลังเลยพี่โอ้โหน่าจะมีลังเดียวเอ็นองค์เดียวองค์สององค์ในลังนะพี่นะโอ้โห สวยจริงพี่สวยจริงนะครับ เป็นมหาชนวนมวลสารของวัดโพธิ์ศรีนะพี่นะครับที่รวมหล่อแล้วมาปั๊มเนี่ยพี่นะ องค์นี้ผมขอเจ็ดร้อยพี่นะโอ้โหองค์แรพี่องค์แรมาแล้วนะครับนะองค์แรมาอีกองค์นะฮะต่อมาองค์ที่สามพี่ครับ องค์ที่สามครับมาแกะกันเลยพี่นะครับมาลุ้นกันต่อครับถ้าใครเอาไปลุ้นนะพี่ลุ้นนะหกร้อยบาทนะครับพี่นะเนื้อเงินยังอยู่อีกสององค์นะครับ เปิดมาองค์ที่สามพี่องค์ที่สามเป็นเหรียญสแตมป์พี่ครับนะองค์ที่สามเป็นเหรียญสแตมป์นะครับรายการที่เก้าสิบสองนะฮะ องค์สามเป็นเหรียญสแตมป์รายการที่เก้าสิบสองครับเป็นเหรียญสแตมป์นาคปกนะครับเนื้อทองทิพย์สตินลงยาแดงพี่เนื้อทองทิพย์สตินลงยาแดงครับองค์นี้ผมแบ่งให้พี่น้องไปเล่นกันนะครับห้าร้อยบาทพอนะครับผมแบ่งให้พี่น้องไปเล่นนะห้าร้อยบาทพอนะครับนะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หกเก้าพี่เลขโค้ดเบอร์หกเก้าครับด้านหลังเป็นโพวัดโพสีนะครับนะห้าร้อยบาทพอพี่นะองค์ที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ต่อมาครับมาต่อมาเป็นองค์ที่สี่ครับมาลุ้นกันครับว่าเป็นรายการอะไรนะฮะ องค์ที่สี่นะครับ นี่ฮะ องค์ที่สี่เปิดขึ้นมาพี่ เป็นเนื้ออะไรครับพี่นะรายการที่ ยี่สิบเอ็ดครับเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อชุบเงินเหรอพี่นะฮะรายการที่ยี่สิบครับเป็นเนื้อชุบ เงินพ่นทรายลงยาเขียวหน้ากากทองทิพย์ซาตินพี่โอ้โห ท่วมอีกแล้วรายการนี้ท่วมอีกแล้วนะครับพี่นะท่วมอีกแล้วนะครับเลขโค้ดเบอร์สามแปดพี่เลขโค้ดเบอร์สามแปดพี่นะลงยาเขียวเหนียวซับหน้ากากทองทิพย์ซาตินนะเป็นเนื้อชุบเงินนะเงาเงาอย่างนี้เลยพี่นะครับโอ้โหสวยครับเนื้อน้องทองน้องเนื้อเงินเลยนะฮะนี่ครับ พี่ดูพญานาคนะครับนะเส้นลวดเส้นลวดลายนี่คมชัดนะในลูกลูกตานี่บอกคมกิ๊บเลยพี่นะครับองค์นี้ห้าร้อยหกร้อยบาทพี่ผมขอหกร้อยบาทพอพี่นะครับนะองค์รายการนี้ครับนะหกร้อยบาทพอแบบทุ่มๆมาเลยพี่นะฮะต่อมาพี่รายการที่องค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้ามาแกะกันต่อเลยพี่เฮ้ยเออเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ อี พี นี้นะเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่นะ โหที่เด็ดทั้งนั้นเลยครับนะองค์ที่ห้ามาแกะกันต่อเลยปั๊บ โอ้โห มาอีกแล้วครับพี่ทีเด็ดอีกแล้วครับนะ โอ้โหเด็ดทุกองค์จริงๆ อี พี นี้ครับ นะ อี พี นี้ครับนะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับองค์ที่หกองค์ที่ห้าของเรานะครับสามสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมแปะก่อนนะฮะบัง สามสิบเจ็ดนะครับเป็นเนื้อสตะเชื่อมห่วงเงินโอ้โหเชื่อมห่วงเงินด้วยพี่นะฮะห่วงเชื่อมห่วงเงินนะครับลงยาพญานาคหน้ากากองค์นวะโอ้โห ทุ่มท่วมทุ่มท่วมนะ ทุ่มท่วมเลยพี่เลขคนเบอร์เจ็ดเจ็ดโอ้โหเลขคนเบิ้ลด้วยเลขคนเบิ้ลด้วยครับขอเจ็ดร้อยพี่นะเจ็ดร้อยผมจบให้พี่นะนะนะในเน็ตนี่จะน่าจะพันสองพันสี่ได้นะครับนะในเน็ตน่าพันสองพันสี่ได้นะครับรายการนี้นะเดี๋ยวเรามากันองค์ต่อไปเลยพี่นะองค์ที่หกกันนะครับ องค์ที่หกครับมาแกะกันต่อพี่นะองค์ที่หกมาแกะกันต่อครับปั๊บ มาฮะองค์ที่หกมาแกะกันต่อ โอ้โห อี พี นี้มีแต่เด็ดๆโดนๆทั้งนั้นเลยพี่นะองค์ที่หกมาเปิดกันต่อพี่ปุ๊บเป็นเนื้อ เนื้อชุบทองพ่นทรายพี่เป็นเนื้อชุบทองพ่นทรายพี่นะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งหกศูนย์ครับเลขคนเบอร์หนึ่งหกศูนย์ครับองค์นี้ผมแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับ นะผมแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับ นี่ฮะ ถ้าใครจะเอายกนะผมมีเงิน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 กับนาคหรือปิงโกอยู่นะพี่นะถ้ายกสามองค์นะผมให้แค่พันสองนะครับนะผมคิดองค์สี่ร้อยถ้ายกสามองค์นะพี่นะพอได้อยู่นะครับผมมีเงินมีเงินกับมีเงินกับอ่าพิงโกอยู่พี่นะเหมือนพิงโกเหมือนนาคนะพี่นะโอเคพี่มาลุยกันต่อองค์ที่เจ็ดนะครับ มาลุยต่อองค์ที่เจ็ดครับ นะครับเก็บคอชั่นเนาะเงินทองหน้าพี่ต้องมีเลยนะฮะคิดราคาพิเศษให้นะฮะองค์ที่เจ็ดพี่ครับเป็นเนื้ออ่าเป็นพิมพ์ฝายหม่องครับรวมรวมห่วงทองแดงครับเป็นมวลสารนะครับนะรวมมวลสารห่วงทองแดงพี่นะครับนี่ครับด้านหลังนี้ให้ด้านหน้าองค์นี้หมายเลขคนเบอร์เจ็ดด้วยพี่โอ้โห เลขตัวเดียวหลักเดียวอีกแล้วพี่เลขตัวเดียวหลักเดียวอีกแล้วแต่ผมแบ่งปันแค่ห้าร้อยบาทนะใครไวใครได้นะครับนะโอเคพี่นะครับนะมาลุยกันต่อพี่นะฮะมาลุยกันต่อรายการที่แปดครับ มาลุยกันต่อองค์ที่แปดนะพี่นะโหท่านนั้นเนี่ยเอาไปขายเจ็ดเงินสบายเลยพี่นะเป็นพัน นะฮะแบ่งแต่แบ่งพี่น้องไปประมาณห้าร้อยบาท นะ เพราะอ่าอาชีพผมอยู่ตรงนี้นะพี่เนาะก็ต้องมาแบ่งพี่น้องเขาตรงนี้เนาะ ไม่ใช่ไปลงในเฟซในเน็ตเนาะ นะแบ่งปันพี่น้องพอพอพอได้ก็พอใจแล้วพี่นะครับโอเคพี่มาลุยกันต่อองค์ที่แปดโอ้โห บอกเลยลังนี้ลังนี้รอบนี้ อี พี นี้แม่งเด็ดเด็ดโดนโดนกันเลยพี่นะฮะโอ้โห ลงยาพญานาคนะฮะ สวยๆอย่างนี้พี่เรียกนะอันดับที่แปดสิบเท่าไหร่แปดสิบเจ็ดต่อพี่นะครับแปดสิบเจ็ดนะครับเป็นเนื้ออะไรนะพี่นะ แปดเจ็ดเป็นเหรียญตัดกลมหน้ากรอบเนื้อปากกาสติลงยานักปกลงยาจีวรโอ้โห องค์นี้แบ่งปันแต่เบาพี่น้องห้าร้อยบาทเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับเหรียญกลมไร้ขอบนะพี่นะมาเอาไปพี่นะครับรับไปเลยพี่นะฮะ ห้าร้อยบาทนะครับนะเอามาแกะกันต่อเลยพี่นะฮะมาแกะกันต่อเลยครับองค์ที่เก้าครับ องค์ที่เก้านะครับพี่นะ องค์ที่เก้ามาแกะกันต่อนะพี่ องค์ที่เก้ามาเปิดรุ่นมาครับโอ้โหมาแล้วหลังที่แล้วผมไม่ได้ครับนะลูกค้าได้ไปนะลูกค้าได้ไปนะครับนะรายการนี้ครับเนื้อเงินทองนาคนะครับนะสามกษัตริย์หรือ สามเค นี่เองนะครับนะเดี๋ยวเรามาปิดโค้ดลุ้นโค้ดไปพร้อมๆกันนะครับนะลุ้นโค้ดพร้อมๆกันครับหมายเลขโค้ด แปดสี่โอ้โห ถ้าแปดแปดแล้วเอ้ยบอกเลยว่าสุดจัด นี่ฮะเนื้อเงินทองหน้าพี่นะรอบที่แล้วผมแกะหน้าไลฟ์ไม่ได้นะครับลุงอ่ามีพี่น้องครับเปิดรุ่นไปนะได้เปิดที่บ้านนะได้มาทักกันมาอยู่นะฮะอ่าทางก็บอกว่าสวยมากสวยมากนะฮะแต่สวยจริงพี่เหรียญจริงนะครับถ้าแกะออกถุงมาแล้วผมถ่ายให้อย่างนี้นะบอกเลยพี่ยังสวยนะครับองค์นี้ผมขอเลยครับไม่ธรรมดานะขอแปดร้อยบาทพี่นะลังละองค์นะพี่มีแค่ลังละองค์นะครับนะองค์นี้ครับองค์ที่เก้าผมขอแปดร้อยบาทแล้วกันครับนะเนื้อสามกษัตริย์นะพี่โอ้โห ชุดนี้เด็ดจริงพี่นะชุดนี้เด็ดจริงนะฮะ อี พี นี้เด็ดจริงแค่สิบสององค์นะผมเอามานี่เด็ดจริงฮะ นะแต่เปิดให้ให้พี่น้องเขาสิบห้าลุ้นนะครับเปิดให้พี่น้องชมมาสิบห้าลุ้นนะวันนี้นะ อ่าฮะมาแกะกันต่อครับรายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับโอ้โห แต่ละรายการ สุดยอดจริงครับ สุดยอดจริงครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหสวยจริง รอบนี้ อี พี นี้สวยจริงครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดพี่นะครับเนื้อปากกาสตินลงยาแดงนะครับลงยาพญานาคหน้ากากชนวนหลังอุดมวลสารพี่ปุ๊บโอ้โหเลข code number หนึ่งร้อยนะฮะเลข code number หนึ่งร้อยเลขสวยๆอย่างงี้พี่นะครับ น่าเอาไปเลยพี่รายการนี้ผมขอแค่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมขอแค่เจ็ดร้อยบาทครับเนื้อทองนะเนื้ออัปปากาสตินนะครับอุดหลังอุดมวลสารข้างหน้าเป็นหน้ากากมหาชนวนมวลสารนะครับลงยาพญานาคลงยาเหลืองพื้นคุยพื้นเต็มสูบอย่างนี้พี่โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดครับแค่ค่าลงยาผมก็คิดว่าสองสามร้อยแล้วพี่นะถ้าลงยาแบบเต็มระบบอย่างนี้นะพี่นะลงยายากนะพี่นะนี่ฮะเอาไปเลยพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะ นะมาลุยกันต่อเลยพี่นะบอกรายการนี้ อี พี นี้บอกเลยใครพลาดนี่สุดจัดพี่นะสุดจัดเลยครับนะมาลุยกันต่อนะครับ องค์ที่ สิบเอ็ดครับองค์ที่สิบเอ็ดมาลุยกันต่อเลยพี่โอ้โหกลางเดือดเลยครับเดือดเลยเดือดจริงๆครับ อี พี นี้บอกเลยสุดจัดนะครับ มาลุยต่อพี่โอ้โห เฮ้ย อู้แต่ละรายการพี่ สุดจัดนี่องค์ดารา องค์ดาราคือองค์ที่อยู่นะฮะในพิธีนะครับที่เปิดเปิดอ่าเปิดโชว์อยู่ตรงอ่าภาพปกนะพี่นะพิธีมนเสกนะครับที่อยู่ในภาพโอ้โหเลข code number ตัวเดียวหลักเดียวด้วยพี่โอ้โห สุดจัด โอ้โหสุดจัดพี่ โอ้ จัดสร้างไม่ไม่เยอะนะพี่นะครับรุ่นนี้จัดสร้างแค่สองร้อยห้าสิบห้าร้อยองค์เองนะนะฮะนี่ครับ โอ้โหองค์นี้สร้างสองร้อยห้าสิบองค์เลข code number เลขสี่โอ้โหผมขอพันหนึ่งนะครับรายการนี้ผมขอพันหนึ่งพี่องค์ดารานะครับนะ องค์ดารานะพี่หมายเลขสี่ด้วยนะครับ โอ้โหของจริงพี่นะครับ ของจริงครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยจริงพี่ โอ้โหให้พี่น้องชมกันหน่อยฮะให้พี่น้องรับชมกันหน่อยครับ นี่นะพี่เดี๋ยวหาว่าผมโม้นี่ครับองค์ดารานะครับพี่ นี่ครับองค์เปิดจองอ่ะองค์องค์ที่ไว้โปรโมทอ่ะพี่องค์โปรโมทเลยนะครับองค์นี้องค์ดาราครับพี่ นะผมขอพันหนึ่งพี่โอ้โหเด็ดจริง นะรอบที่แล้วผมจำได้ผมไม่ได้รายการนี้นะมีลูกค้าเปิดได้แน่นอนนะครับผมขอพันหนึ่งพี่นะครับลดได้นิดหน่อยนะทักมาพี่นะปิดก่อนได้ก่อนนะครับอ่ามาลุยกันต่อองค์ที่สิบสองครับองค์ที่สิบสองนะครับโอ้โห อี พี นี้ เดือดจริงโอ้โหใครใครเปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ไวนะโอ้โหเดือดจริงครับเดือด อี พี นี้เดือด เดือดจริงครับมาองค์ที่สิบสองครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ตอนนี้ลุ้นเดิมเรายังมีอยู่แค่ยี่สิบห้าลุ้นนะครับลุ้นเดิมมียี่สิบห้าลุ้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะโอ้โหพี่ เฮ้ย เฮ้ย มาหมดแล้วพี่ เฮ้ยของจริง ของจริงครับ โหมีลูกค้าให้หาไว้ด้วยพี่นะมีลูกค้าให้หาไว้ด้วยครับ โอ้โหองค์นี้นะครับพี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เฮ้ย อี พี นี้เดือดจริงพี่ นวะหน้ากากเงินลงยา พญานาคลงยาจีวรพี่ หน้ากากเงินแท้นะครับ ผมขอหนึ่งพันบาทนะครับ ผมขอหนึ่งพันบาทนะครับพี่ องค์นี้สุดจริงๆนะครับนะสุดจริงๆครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับหน้ากากเงินแท้นี่ฮะ โอ้โห ลองเนื้อหุ้มทองคำนะพี่ลองเนื้อเงินนะครับ เลข code number สองศูนย์ห้าพี่ เลข code number สองศูนย์ห้าพี่โอ้โห ทีเด็ดนะพี่องค์นี้ผมขอพันหนึ่งพี่นะองค์ที่สิบสามสิบสองนะครับ นะองค์ที่สิบสองนะครับ มากันองค์ต่อไปเลยครับองค์ที่สิบสามนะครับ อี พี นี้จะเปิดแค่สิบห้าลุ้นนะครับนะเปิดแค่สิบห้าลุ้นนะครับพี่นะ นะฮะ มาเปิดกันต่อเลยพี่ฮะมาเปิดกันต่อเลยครับ มาเปิดกันต่อเลยนะครับองค์ที่สิบสามครับเปิดขึ้นมาครับปุ๊บ อ้าวเนื้ออะไรพี่เนื้ออะไรนะฮะ น่าจะเนื้อทองแดงพี่ เนื้อทองแดงไปเพียวนะครับ เอาแบ่งปันพี่น้องไปสี่ร้อยบาทแล้วกันนะครับโอ้โหมาเบาบ้างมาเบากันบ้างพี่นะตกใจกันหมดครับสี่ห้ารายการนะฮะ บอกเลยสุดจัดครับมารายการต่อไปพี่องค์ที่สิบสี่ครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ฮะ องค์ที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับปุ๊บ เฮ้ยเนื้อชุบชุบทองพี่โอ้โหเนื้อชุบทองครับ เฮ้ยยังได้อยู่พี่นะ เนื้อชุบทองพี่นะครับ มาเบาเดือดกันบ้างครับเนื้อชุบทองนะครับพี่เนื้อชุบทองครับพ่นทรายพี่เลข code number สามแปดสองครับเลข code number สามแปดสองนะครับนะเนื้อพ่นทรายพี่องค์ละห้าร้อยบาทนะครับองค์ละห้าร้อยบาทครับเดี๋ยวเรามาองค์สุดท้ายครับองค์ที่สิบห้านะครับ ครับมาเปิดกันต่อเลยพี่มาเปิดกันต่อเลยครับนะรายการนี้พี่ขอโทษที่พี่เมื่อกี้มัน ความจำเต็มพี่นะฮะมาองค์นี้พี่นะครับนะองค์นี้นะครับองค์ที่ เนี่ยพี่นับเป็นนะ องค์ที่สิบห้าพี่นะครับเมื่อกี้ความจำมันเต็มมันตัดไปพี่ลืมดูนะครับองค์ที่สิบห้านะครับโอ้โหเนื้ออะไรพี่โอ้โหบอกเลย อี พี นี้เดือดจริงๆพี่ อี พี นี้เดือดจริงๆนะครับ เป็นของแท้ อี พี นี้ของแท้พี่ใครพลาดนี่บอกเลยพี่สุดจัดองค์นี้นะครับ องค์ที่สิบห้าพี่รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะฮะ เนื้อชนวนมวลสารฝังพลอยรอบโอ้โห แต่ละแต่ละรายการพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่พี่องค์นี้เอาไปพี่หกร้อยนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปหกร้อยครับ นะฮะต่อมาองค์ที่สิบ สิบอะไรเอ่ยนั่นพี่นับก่อน สิบหกครับ ต่อมาองค์ที่สิบหกครับต่อมาองค์ที่สิบหกนะครับองค์ที่หกครับมาแกะกันต่อเลยพี่มาแกะกันต่อเลยครับนะ นี่ฮะองค์ที่สิบหกนะครับ องค์ที่สิบหก โอ้ อี พี นี้เดือดจริงๆนะพี่นะเดือดจริงๆโอ้โหที่เด็ดออกมาเพียบเลยนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับมาแกะกันเลยพี่ปุ๊บ เป็นเนื้อชนวนพี่ ได้ใช่ไหมได้เลยพี่เป็นเนื้อชนวนห่วงเชื่อมพี่ นะฮะรายการที่ห้าสิบนะครับ เนื้อชนวนห่วงเชื่อมนะโอ้โห สุดจัดอีกแล้วครับ สุดจัดอีกแล้วนะครับนะ สุดจัดอีกแล้วนะรายการที่ห้าสิบนะห่วงเชื่อมเป็นห่วงนวะนะพี่นะผมก็ว่าดูเป็นสีน้ำตาลโอ้โหห่วงนวะเชื่อมพี่โอ้โหจดจัดสุดจัดพี่หกร้อยไปหกร้อยไปเลขคนเบอร์แปดศูนย์พี่ เลขคนเบอร์แปดศูนย์ไปหกร้อยไปพี่นะฮะ นะต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่ สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนามาแกะกันเลยพี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดครับมาแกะกันเลยพี่ครับ สิบเจ็ดครับตอนนี้รุ่นเรามีแค่ไหนพี่นะอ่าสิบ สิบห้าประมาณยี่สิบรุ่นนะพี่นับเมื่อกี้ยี่สิบรุ่นได้นะครับนะมาเปิดกันเลยพี่นะครับโอ้โหมาอีกแล้วพี่ ลุ้นหวยมาอีกแล้วพี่ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังพี่นะรายการนี้ครับที่มีใบมานี่ครับนะเราสามารถเนี่ยครับพี่เราสามารถเอาไปแลกได้นะพี่เนี่ยฮะ เราสามารถเอารายการนี้ครับนะมาลุ้นหวยครับงวดที่ เนี่ยพี่ งวดที่หนึ่งสิงหานะครับถ้าตั๋วนี่ครับนะหมายเลขในตั๋วเรานี่ครับ หมายเลขในตั๋วเรานี่ครับไปตรงกับสามตัวท้ายนะครับ นี่ฮะที่เขาระบุอยู่พี่นะมีตั๋วสี่ใบนะครับสามารถรับเนื้อทองคำพิมพ์เล็กรุ่นนี้ได้ที่หน้าวัดโพสีเลยนะครับ นี่ฮะแต่ต้องเอาองค์นี้ไปยืนยันนะครับ นี่ฮะ ต้องเอาองค์นี้ไปยืนยันนะครับเพื่อรับเนื้อทองคำนะครับ นะฮะเอาไปลุ้นหวยกันนะครับนะพี่นะนะองค์นี้ผมคิดแค่แปดร้อยนะครับนะเพราะลุ้นตั๋วนะครับมีตั๋วให้นะครับผมขอให้แปดร้อยครับองค์ที่สิบเจ็ดนะพี่ ต่อมานะครับนะองค์ที่สิบแปดนะครับนะองค์ที่สิบแปดนะครับนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะกันต่อเลยพี่นะมาแกะกันต่อเลยครับองค์ที่สิบแปดนะครับ แกะกันต่อเลย นี่ฮะ องค์ที่สิบแปดนะครับ องค์ที่สิบแปด เปิดกันยี่สิบองค์นะพี่นะตอนแรกผมจะเปิดแค่ อ่า สิบห้านะพี่เนาะมันมือจัดครับ อี พี นี้เดือดจัด โอ้โห มาแล้วจ้ารายการที่แปดสิบสององค์ที่สิบแปดพี่ นะครับนี่ฮะ ไม้มงคลมาแล้วจ้า นะฮะไม้มงคลหน้ากากเงินแท้นะครับมาแล้วจ้า นี่ฮะเลขคนเบอร์ห้าสามพี่ เลขคนเบอร์ห้าสามครับองค์นี้ผมขอแปดร้อยบาทพี่ นี่ฮะ ไม้มงคลนะพี่ นี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ครับไม้มงคลโอ้โหผมบอกเลย อี พี นี้เดือดจริงพี่เดือดจริงๆสวยๆออกเพียบพี่ อี พี นี้ นะฮะและลุ้นเนี่ยผมเหลือแค่สิบกว่าลุ้นนั้นสิบห้าหรือสิบแปดลุ้นเนี่ยพี่นะครับ นะฮะ หกร้อยบาทนะพี่นะลุ้นละหกร้อยบาทนะครับนะ หมดแล้วหมดเลยพี่นะครับ ผมผมหาราคาเบาๆมาไม่ได้แล้วพี่ตอนนี้เดือดจัดพี่นะครับ เดือดจัดนะครับองค์นี้แปดร้อยนะพี่นะองค์ที่สิบแปดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเก้าครับ องค์ที่สิบเก้าครับมาแกะกันต่อเลยพี่นะฮะองค์ที่สิบเก้านะครับ นี่ฮะ องค์ที่สิบเก้านะครับ องค์ที่สิบเก้ามาแกะเลยพี่ หุยเนื้อเงินออกพี่รายการที่สาม โอ้โหงานเข้า เนื้อเงินออกแล้วครับนะเพราะผมเหลือแค่สิบกว่ารุ่นเองพี่ก็หมดแล้ว เนื้อเงินออกพี่รายการที่สาม เนื้อเงินกลมไร้ขอบหน้าทองคำพี่ เนื้อกลมไร้ขอบหน้าทองคำพี่นี่ฮะ เอาเป็นว่านะครับผมบอกแค่นี้เลยพี่ พี่แกะเฉพาะหน้าทองคำไปขายก็สองเกือบสองพันแล้วผมเชื่อได้นะผมเชื่อได้นะครับตอนนี้กำละกี่พันนะพี่คิดดูเราแล้วกันครับและพี่ดูคิดดูหน้าใหญ่ๆอย่างนี้พี่ว่ากี่กำนะฮะผมบอกเลยเลยว่า สุดจัด นี่พี่ เป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับพี่ เนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ เลขค้นเบอร์สี่ห้านะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้านะครับ พี่เอาเนื้อเงินไปขายเปล่านี่พี่ก็ได้หลายร้อยแล้วพี่นะครับ โอ้โหสวยจริงพี่สวยจริงนะ นะครับองค์นี้สวยจริงพี่ ผมขอสองพันแปดนะครับ ผมขอสองพันแปดพี่นะครับ นะฮะพี่ซื้อไปพี่ก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรแน่นอนนะครับ นะพี่ถอดทองคำไปขายพี่ยังได้เกือบสองพันแปดแล้วมั้งพี่นะ นะอาจจะได้เยอะกว่าด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะ นี่ฮะ พี่ดูความสวยนะเงินหน้าทองคำพี่ ละมุนมากพี่นะละมุนมากครับนี่ครับรายการที่สามพี่เขาห่อมาอย่างนี้เลยฮะ นะฮะเท่ากับเนื้อเงินเรายังไม่เจออีกองค์หนึ่งเหลืออีกสิบแปดลุ้นนะครับ เหลืออีกสิบแปดลุ้นครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เปิดไปแล้วได้เนื้อเงินนะครับบอกผมบ้างนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับผมได้แค่สององค์นะฮะแกะไลฟ์พี่น้องได้ชมโอ้โหให้ชมความสวยกันนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะพี่เนาะองค์ที่สิบเก้านะครับการลืมนะครับ ขอสองพันแปดพี่นะฮะพร้อมโอนเท่านั้นครับเนื้อเงินนะครับเพราะผมจะส่งอ่าเป็นไปรษณีย์ให้นะครับ นะฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยฮะ เพราะปลายทางผมลงไว้กับอ่าแฟลชนะพี่เนาะเออจะป้องกันของหายด้วยนะครับ นี่ฮะ เพราะถ้าเก็บปลายทางไม่ได้พี่นะ นี่ไงสวยๆอย่างนี้เลยพี่ครับนึกกล่าวคำให้ชมนานกันหน่อยพี่สวยจริงพี่อ้าว อีกรอบหนึ่งใกล้ๆนะครับ สวยจริงครับนะสองพันแปดนะพี่นะครับจบเลย นะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะครับองค์สุดท้ายองค์ที่ยี่สิบนะครับองค์ที่ยี่สิบครับมาแกะกันเลยพี่ องค์ที่ยี่สิบครับมาเปิดกันนะครับวันนี้วันหยุดด้วยนะพี่นะชมกันยาวๆเลยนะฮะ นี่ฮะองค์ที่ยี่สิบนะครับ เปิดขึ้นมานะครับหมายเลข รายการที่สามสิบห้านะครับ รายการที่สามสิบห้าเนี่ยผมดูก่อนเป็นรายการอะไรนะครับ รายการที่สามสิบห้านะครับ เนื้ออัปปะก้าลงยาเนื้ออัปปะก้าลงยาแดงหน้ากาก เงินเต็มหลังลงยาน้ำเงินพี่โอ้โหลงยาเต็มสูบ ลงยาเต็มสูบมาหมายเลขโค้ดตัวเดียวหลักเดียวหมายเลขห้าคุยพื้นด้วยพี่ โอ้โห ท่วมเงินเข้าไปอีก นะฮะท่วมเงินเข้าไปอีกพี่นะครับท่วมเงินเข้าไปอีกนะครับ นะ อี พี นี้ผมว่าจะเอาอะไรแทรกไม่แทรกกันนะพี่นะเดือดจัดนะครับนะเอาไปลุยกันเลยพี่นะครับนะองค์นี้ผมขอหกร้อยบาทนะกันนะขอหกร้อยบาทกันพี่นะครับไป นะ อี พี นี้ก็มีมาให้ชมยี่สิบองค์นะครับตอนแรกผมเอาอะไรแทรกหน่อยเนาะเอ้าขอสักหน่อยพี่นะได้มาได้มาองค์เดียวพี่ขอแทรกกันหน่อยนะครับเป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับ นี่พี่ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ครับสนิมทองแดงสนิมเขียวขึ้นเลยครับนะฮะออกอ่าวาระเดียวกันพี่นะครับนี่ฮะพระปิดตาศิลาภรณ์มหามงคลครับวัดโพธิ์ศรีนะครับการันตีแท้ตลอดชีพนะครับนะมีองค์เดียวนะครับผมขอห้าร้อยบาทนะครับรวมส่งให้นะครับโอเคนะครับนะวันนี้ก็มียี่สิบเอ็ดรายการนะครับไงฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสนใจองค์ไหนรายการไหนแคปรูปภาพหรือ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรครับไปหมายเลขเดียวกันครับติดต่อมาได้เลยครับขอบคุณมากครับ